I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it.
โอเคนะครับ ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ กับเช้าวันเสาร์ไม่เช้าแล้วน่าจะสายแล้วใกล้เที่ยงแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ออกมาขับรถเล่นนะครับ แต่ดูบรรยากาศภายนอกค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เหมือนกับฝนจะตกนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเละหรือไม่เละนะครับ อ่าต้องตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ่าร้าน เอ็ม ที Speed Shop แล้วก็ร้าน บี เค Superbike นะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ในการขับรถของเรานะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ออกไปที่ร้านก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรให้รีวิวไหมนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็รถไอ้นักกล้ามนะครับน็อตดิสหลังนะครับ คลายนะครับทำให้เกิดอ่าเขาเรียกว่า มันน็อตที่มันหัวมันโผล่ออกมานะครับ มันเข้าไปกินคาลิปเปอร์หลังนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะครับ แต่ท่อมันดังกว่านะครับ ก็เลยมันบอกว่ามันไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ผมขับตามมันมีเศษของอ่าตัวอลูมิเนียมนะครับ ที่ทำขายึดนะครับกระเด็นออกมาภายนอกนะครับ ก็เลยพยายามขี่แซงขึ้นไปแล้วก็บอกให้มันจอดข้างทางเพื่อดูนะครับ ก็สรุปว่าน็อตคลายทุกตัวนะครับ ดีนะที่ไม่ขี่จนถึงอ่าเมืองเลยนะครับวันนั้นทริปนั้นจากภูเรือนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยไปตามกันนะครับ วันนี้อืมมีคนมองแปลกๆครับ ขับ Honda ใส่เสื้อยามาฮ่านะฮะอืม โอ้โห วันเสาร์ทำไมรถเยอะจังวะเนี่ย ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อแล้วนะครับโอเค ไปกันนะครับ นี่ว่าจะเอาเห็ดไปให้ชายดุกนะครับทำการก้อยให้กินนะครับ นี่จะเป็นเมนูก้อยเห็ดหูหนูนะครับโอ้ โห รถคันข้างหน้าขับช้ามากเลยนะ ขับแช่ขวาแต่ขับช้านะ ไม่แน่ใจว่าครั้งนี้เสียงลมมันจะแรงหรือเปล่านะครับตอนนี้ ผมถ่ายไปดูด้วยความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับ ก็ตามที่กล้องกากๆที่ผมใช้นะครับถ่ายทำได้นะฮะตอนนี้ต้องขอสปอนเซอร์ในการจัดงบนะครับซื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เอ่อเขียวแล้วนะครับ อืม แปลกแฮะวันนี้รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพื่อนๆ ผมว่าเขากลับจากกรุงเทพกันวะ เนี่ยนะครับดูดูการขับรถนะครับทำไมต้องกินเข้ามาในเส้นขาวด้วยนะฮะนะ อือหือ ตกลงว่าจะเลี้ยวหรือไม่เลี้ยว หาช่องแซงนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเหมือน ข้างหน้าคืออะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมขับช้าเป็นขบวนกันอย่างนี้เหมือนเป็นรถอะไรกันเอ่ย เป็นรถอะไรกันเอ่ย โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับก็ มากวนตีนชายดุกเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีชายดุก ก็เห็นได้กินอะไรไป